สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้ว่ามือถือ แอนดรอย สามารถนำอัลบั้มรูปภาพมาไว้ที่หน้าจอมือถือได้ เป็นแบบไหน เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการนะครับเข้าไปที่แกลเลอรี่ของมือถือของเรานะครับ พอเราเข้ามาที่แกลเลอรี่เสร็จเรียบร้อยนะครับเขาจะมีนะครับข้างล่างเนี่ยจะมีเป็นรูปภาพนะครับ ตอนนี้มันจะเป็นรูปภาพรวมๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกคำว่าอัลบั้มนี้นะครับ พอเราเข้ามาที่อัลบั้มนะครับ อันนี้เป็นอัลบั้มที่ผมสร้างไว้นะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการจะสร้างใหม่นะครับ ก็ให้เพื่อนนะครับ มากดที่จุดสามจุดนะครับ แล้วก็ เลือกที่คำว่าสร้างอัลบั้มใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยนะครับ ผมพิมพ์ไปว่า งาน งานผมนะครับ อันนี้นะครับ ผมพิมพ์ไปแล้วนะครับ แล้วเลือกที่คำว่าสร้างนะครับ นี่นะครับ มันก็จะมีเป็น โฟลเดอร์นะครับ งานของผมนะครับ ผมก็แตะเข้าไปนะครับ ผมสามารถเพิ่มรูปภาพเข้ามานะครับ ผมจะเพิ่มรูปภาพเข้ามาก่อนนะครับ แล้วก็เลือกที่คำว่ารูปภาพนะครับ ผมจะเพิ่มนะครับ เป็น รูปนะครับ ของผมเข้ามานะครับ สมมติผมเพิ่มนะครับสามรูปนี้เข้ามานะครับ กดที่คำว่าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดที่คำว่าคัดลอกก็ได้นะครับ อ่านี่นะครับ ผมเนี่ยจะมีเป็นโฟลเดอร์ของผมมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ สมมติผมต้องการจะเอาโฟลเดอร์นี้ ไปที่ด้านหน้าจอของผมนะครับ ผมก็แตะเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกที่จุดสามจุดนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ ที่คำว่าเพิ่มไปยังหน้าจอล็อกนะครับ อ่าแล้วเขาก็ให้กดที่คำว่าเพิ่มตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ผมกด back กลับนะครับ นี่นะครับ เห็นหน้าจอของผมนะครับ จะมีคำว่า งานผมนะครับ ก็คือเป็นโฟลเดอร์นะครับ เราก็สามารถกดเข้าไป ถึงรูปของเราได้เลยนะครับ แบบด่วนๆเลยนะครับ นี่นะครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการ สร้างนะครับเป็นโฟลเดอร์นะครับ ไปที่หน้าจอมือถือของเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆลองทำตามคลิปนะครับ แล้วทำได้หรือไม่ได้นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ด้านล่างวิดีโอนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ